สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงบันเทิงกับข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิงกับดิฉันขวัญศรีสำรวนของเราในเวลาเดิมดีๆแบบนี้กันเช่นเคยเลยนะคะซึ่งในวันนี้ค่ะเราก็คงมีข่าวสารสาระบันเทิงดีๆอย่างหลากหลายมาฝากคุณผู้ชมกันเพียบเลยละค่ะรวมถึงผลงานเพลงและ MV ใหม่ๆในช่วงเพลงใหม่ MV ร้อนด้วยค่ะ งั้นไม่รอช้านะคะไปเริ่มข่าวแรกด้วยเรื่องของเสียงเพลงคอนเสิร์ตของวงบอยแบนด์รุ่นใหญ่ยุค 90 จากสหรัฐอเมริกาที่กลับมาเปิดคอนเสิร์ตให้แฟนๆชาวไทยได้หายคิดถึงกันอีกหนึ่งครั้งในรอบหนึ่งทศวรรษอย่าง Backstreet Boys in a World Like This Tour เมื่อคืนนี้ค่ะ
สมกับเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของ 5 หนุ่มวงบอยแบนด์ระดับตำนานจากอเมริกา ที่โด่งดังอย่างมากแห่งยุค 90 อย่าง Backstreet Boys จริง ๆ เลยนะคะ หลังเคยมาสร้างความประทับใจให้แฟน ๆ ชาวไทยมาแล้วเมื่อ 10 ปีก่อนสำหรับ World Tour ครั้งที่ 10 ของพวกเขา ในชื่อเดียวกันกับอัลบั้มล่าสุดชุดที่ 8 เมื่อปี 2013 อย่าง Backstreet Boys in a World Like This Tour ซึ่งแน่นอนการกลับมาทั้งที พวกเขาก็ไม่ทำให้แฟนเพลงต้องผิดหวัง ด้วยการขนเพลงฮิตเพลงดัง ที่ยังคงร้องตามกันได้ มาร้องมาเล่น พร้อมโชว์ลีลาการออกสเต็ปที่ไม่แพ้กับหนุ่มๆมาให้ฟัง ให้ฟินกันเพียบตั้งแต่อัลบั้มแรกถึงอัลบั้มล่าสุดกว่า 20 บทเพลงเกือบ 3 ชั่วโมงเลยละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพลง As Long As You Love Me I Never Break Your Heart The Call All I Have to Give และอีกมากมาย ทั้งเพลงฮิตจากอัลบั้มที่ 2 Backstreet's Back เมื่อปี 1997 ที่เคยได้รับความนิยมและเสียงตอบรับจากแฟนเพลงแฟนคลับอย่างมาก อย่าง Everybody หรือเพลงจากอัลบั้มที่ 3 Millennium เมื่อปี 1999 อย่าง Don't Want You Back รวมถึงเพลงดังจากอัลบั้ม Never Gone ที่ได้โปรดิวเซอร์มือดีแม็กมาตินมาร่วมงานด้วยใน Incomplete เพลงนี้ด้วยค่ะ
จากเรื่องของเสียงเพลงเสียงดนตรีสนุกๆกันไปแล้วนะคะเราก็เปลี่ยนอารมณ์ไปที่เรื่องของภาพยนตร์กันบ้างค่ะกับผลงานเรื่องล่าสุดของผู้กำกับฝีมือดีที่ทำให้ Lost in Thailand โด่งดังมาแล้วทั่วโลกอย่าง Detective ชินทังค่ะ
แท็กทีมกันมาแบบพร้อมหน้าพร้อมตาอย่างอลังการเลยนะคะสำหรับทีมงานฝีมือคุณภาพ และดารานักแสดงมากมาย ในงานแถลงข่าวภาพยนตร์จีนแอคชั่นคอมเมดี้แนวสืบสวนสอบสวน Detective ชินทัง ที่นำโดยนักแสดงมากฝีมืออันดับต้นๆของแดนมังกร หวังเป่าเฉียง มาพร้อมกับนางเอกชื่อดังถงลี่ย่า และนักแสดงหนุ่มหล่อหลิวเฮ่าหราน และอีกหลายต่อหลายคน แต่ที่ขาดไม่ได้ก็ต้องผู้กำกับชื่อดังฝีมือคุณภาพสุยเจิง ที่เคยสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหญ่ทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Lost in Thailand ประสบความสำเร็จขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในบ็อกซ์ออฟฟิศของภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดในสาธารณรัฐประชาชนจีน ด้วยรายได้กว่า 5,000 ล้านบาทมาแล้วเมื่อ 3 ปีก่อน สำหรับ Detective ชินคังนี้ ทางทีมงานผู้สร้างก็จะเดินทางไปถ่ายทำยังประเทศต่างๆ รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่โด่งดังของไทย ที่ชาวจีนรู้จักกันดี อย่างไชน่าทาวน์หรือเยาวราช เพื่อหวังจะให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเสมือนตัวแทน หรือทูตวัฒนธรรมของจีน ในการสร้างความสัมพันธ์อันดีงามต่อนานาประเทศ ผ่านเรื่องราวของหนุ่มจีนที่ติดอ่าง แต่มีพรสวรรค์ในการต่อสู้ จนต้องออกตามหาและช่วยเหลือคุณลุงของเขาที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย หลังตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีอาชญากรรม เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์นี้ให้ได้ ซึ่งก็จะเข้าฉายให้แฟนๆชาวไทยได้ชมกันในวันที่ 1 ตุลาคมนี้ค่ะ
ก็ไม่ได้มีเฉพาะเรื่องของคอนเสิร์ตและภาพยนตร์เท่านั้นนะคะ เพราะว่าเราค่ะก็ยังมีการประกวดประชันความสามารถของน้องๆ Prince and Princess Thailand 2014 ที่กำลังเตรียมตัวเดินทางไปประกวดบนเวทีใหญ่ระดับนานาชาติด้วยค่ะ
เดินอวดโฉมด้วยชุดตัวละครในวรรณคดีไทยอย่างกินนรและกินรี ที่จะนำไปสวมใส่จริงในการประกวดบนเวทีใหญ่ระดับนานาชาติ Mr. and Miss Teen International 2015 ที่ประเทศสิงคโปร์ในเดือนหน้า อย่างสวยงามสมวัย และสะท้อนถึงความเป็นไทยจริง ๆ เลยนะคะสำหรับ 2 ตัวแทนเยาวชนไทยที่เปี่ยมไปด้วยความสามารถ น้องแพรวพัทราพร Miss Teen Thailand International 2014 และน้องฟลุกชลพล Mr. Teen Thailand International 2014รวมถึงคณะเยาวชนของไทยอีกหลากหลายตำแหน่งจากเวทีเดียวกัน ที่จะไปเป็นตัวแทนเด็กไทย แข่งขันความสามารถบนเวทีระดับนานาชาติอีกหลาย ๆ เวที ที่ไปร่วมพูดคุยกันถึงการเตรียมตัว เตรียมความพร้อมอีกด้วยค่ะ ก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวและให้กำลังใจกันได้ที่ www.princeprincessthailand.com ค่ะ
และเช่นเคยนะคะในทุกวันพฤหัสบดีแบบนี้ค่ะ กับผลงานเพลงและ MV ใหม่ๆ ที่มีมาให้อัปเดตกันเป็นประจำกับสาวเสียงเพลงน้องมิวสิกของเราในช่วงเพลงใหม่ MV ร้อนค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เพลงใหม่ MV ร้อนสัปดาห์นี้ ดิฉันก็มีผลงานเพลงจากศิลปินคุณภาพ 2 วัยจาก 2 เวทีประกวดเวทีใหญ่ของไทย รวมถึงผลงาน MV ตัวใหม่ของศิลปิน K-POP วงฮิปฮอปจากแดนโสมมาฝากกันด้วยค่ะ เริ่มด้วยผลงานเพลงของศิลปินไทยตามธรรมเนียมกันก่อนเลยนะคะ กับซิงเกิลใหม่ของสาวน้อยมากความสามารถจากเวที Thailand Got Talent น้องเกลโสพิชา กับเพลงน่ารักน่ารักความหมายดีๆ ชวนให้ยิ้ม เพลงที่โดดเด่นด้วยการเล่นคำจากคำถามโลกแตกอย่างยิ้มเหอะเพลงนี้ค่ะ
อยากให้เธอยิ้มหน่อย ยิ้มยิ้มกว้างๆหน่อย
ขณะที่แชมป์เดอะสตาร์หญิงคนที่ 2 ของเมืองไทย จากเวทีเดอะสตาร์ 11 มาตังระดับดาว ก็ส่งเพลงแรกในชีวิตมาให้แฟน ๆ ได้ฟังกันแล้วล่ะค่ะ กับเพลงป๊อปร็อกความหมายดีๆ ที่มีเนื้อหาพูดถึงการที่เธอได้เป็นตัวแทนของคนที่ทำตามความฝัน และการได้รับความรักและกำลังใจที่ดีๆ จากแฟน ๆ กลับมา ในเพลงอัศจรรย์ของหัวใจ
เป็นสิ่งที่เกินคาดฝัน เรื่องอัศจรรย์ ของหัวใจ
ปิดท้ายด้วยผลงานเพลงของศิลปินต่างประเทศกันบ้างนะคะ กับผลงานเพลงใหม่ของ 5 หนุ่มวงฮิปฮอปจากแดนกิมจิ Big Bang หลังห่างหายจากวงการในนามวง Big Bang ไปนานเกือบ 3 ปีเต็ม ล่าสุดก็ปล่อย MV ตัวใหม่ออกมาให้ได้ฟังได้ชมเอาใจสาวกชาว VIP กันแล้วล่ะค่ะ กับเพลงจากอัลบั้มใหม่ที่มีชื่อว่า Made อย่าง Loser เพลงนี้ค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นเพลงใหม่ MV ร้อนประจำสัปดาห์นี้ค่ะสำหรับสัปดาห์หน้าดิฉันก็ยังคงมีผลงานเพลงและ MV ใหม่ๆที่กำลังฮอตฮิตอยู่ในขณะนี้มาให้คุณผู้ชมได้อัปเดตกันเช่นเคย แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
และปิดท้ายก็ด้วยกิจกรรมงานต่างๆ ที่จะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ มาให้เลือกไปเที่ยวไปพักผ่อนกันเช่นเคยนะคะ กับช่วงนี้เลยค่ะ พรุ่งนี้ไปไหนค่ะ
เริ่มด้วยงาน International Solo Festival 2015 ที่หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร ต่อด้วยงาน Pet Planet Colorful Exotic Pet ที่ศูนย์สรรพสินค้าซีคอนบางแค ปิดท้ายด้วยนิทรรศการ Reading the Habitant ที่ก้อยอาร์ตแกลเลอรี่ ซอยสุขุมวิท 31 ค่ะ
ส่วนตอนนี้นะคะก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วค่ะ เพราะว่าเวลาของเรานั้นหมดลงแล้วค่ะ กลับมาพบกับสาระบันเทิงเชิงสร้างสรรค์กับข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิงของเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ